สวัสดีค่ะ พบกันกับแม่บ้านสายสตรองนะคะ วันนี้สิ้นเดือน แล้วก็น้ำยาล้างจานหมดนะคะ เราจะมาคนน้ำยาล้างจานไว้ใช้ในครัวเรือนอีกแล้วนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดเราก็ได้แยกออกมาเป็น 2 เซตนะคะ เขาบอกว่าให้เตรียมน้ำ6 ลิตรครึ่ง ให้ผสมผงฟองไว้แล้วก็คนนะคะ เราเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย แล้วส่วนประกอบที่เหลือทั้งหมดเนี่ย ก็แยกออกมา ให้ผสมอีกกะละมังหนึ่งไว้ด้วยกันนะคะ จ้ะแล้วก็กันบูดใส่สุดท้ายลงไปในชามนี้นะคะ เราได้แยกแล้วเรียบร้อย ขั้นแรกอย่าลืมไม้พายของเรานะคะ รู้สึกว่าตัวนี้จะใช้ดีมากเลย เรามาผสมผงฟองลงไปในน้ำสะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้เราต้องใช้เวลาพักไว้ประมาณ 25-30 นาทีนะคะ เราก็เลยต้องมาคนก่อน ผงฟองเนี่ยเหมือนผงชูรสมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดู แต่จริงๆควรใส่ถุงมือนะคะ แต่ว่าถุงมือของเรา หมดนะคะ มันผงชูรสเลยอะ เขาบอกว่าให้แช่ก่อนนะ แช่ก่อนสักประมาณหนึ่งแล้วค่อยมาคน มันจะทำให้คนง่ายขึ้น เอาง่ายๆก็คือการคนเนี่ยก็คือคนให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากันดีก็ประสบความสำเร็จในการคนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักไว้สักครู่แล้วเราก็จะมาคนต่อเนาะ ผงฟองเนี่ย ก็จะมีฟองนะ <laughs> ฟองยังอ้อเจาะอยู่นะ ยังไม่เยอะ <laughs> เดี๋ยวรอให้เขามีปฏิกิริยาอย่างเต็มที่ก่อน เดี๋ยวสักพักเราจะมาคนอีกนะคะ แล้วก็เราจะได้พักไว้ ทีนี้เราจะมาคนขั้นตอนที่2นะคะ กับ สารเคมีที่เราแยกไว้ชุดที่2นะคะ ตอนแรกว่าจะใช้กระมังนี้นะคะ เรามองว่ามันใหญ่ไป แล้วก็มันไม่เป็นวงกลม เราอยากได้แบบเป็นวงกลม ก็เลยเปลี่ยนไซส์กระมังนะคะ เซตที่2เราจะมี LA 60 N70 แล้วก็ผงข้น แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นน้ำยาหัวเชื้อเนาะ อันนี้เป็นผงสี อันนี้เป็นกันบูด ก็ผสมกันทั้งหมดเลย ลงไปในนี้ แล้วก็คนเหมือนเดิม ผงข้น จะใส่อะไรก่อนหลังก็ได้นะคะ แต่ว่าขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดเลยควรที่จะเป็น น้ำยากันบูดใส่สุดท้าย เหมือนวัสลินเลยอะ ที่เราทำแบบค่อนข้างชำนาญเพราะว่าเราเคยคนน้ำยาซักผ้ามาก่อนนะคะ ต้องคนนิดนึงกลัวมันจับกันเป็นก้อนแล้วมันจะคนยาก เหมือนซีรีเล็กเด็กน้อยเลยเนาะ แต่อย่าไปหลงแจกกินนะ อย่าไปหลงกินนะ โอเค เสร็จแล้วใส่น้ำยา ใส่น้ำยาหัวเชื้อนะคะ อันนี้จะกลิ่นออกเหมือนมะกรูดมะนาว กลิ่นออกไปคล้ายๆอย่างนั้นนะคะ ตัวนี้แหละที่ให้กลิ่นหอมเหมือนมะนาวด้วย ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เฮ้ยหอมเนี่ย หอมมะนาวอ่ะ เหมือนยี่ห้อหนึ่งเลยอ่ะ ขวดสีเหลืองๆที่ขายตามตลาดอ่ะ มันก็ให้ความเข้มข้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ข้นเลยอ่ะ เหมือนครีมนวดผมเลยอ่ะ แต่อย่าลองเอาไปนวดนะ โอเค เสร็จแล้วใส่สีสันสดใสก่อนนะคะ ตัวแต่งสีและแต่งกลิ่นก็ได้ลงไปในผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเรียบร้อยนะคะ เราว่าใส่หมดเลยเนาะ เราชอบสีมันอะ ตอนแรกว่าจะไม่ใส่ ทีนี้ก็เลยใส่ครึ่งซอง ทีนี้สรุปสุดท้ายใส่หมดค่ะ ผิวเนียนละเอียดมากเลยอ่ะ เราชอบนะ เราอยากให้มันเป็นสีเยอะ เราก็เลยใส่สีเยอะ บทสรุปสุดท้ายเราจะมาใส่กันเสียกันบูด หมดเหมือนกัน คนให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เทส่วนผสมทุกอย่าง ในเซตที่2ที่เราแยกไว้นะคะ เข้าด้วยกันจนหมดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะต้องคนให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน และแล้วเราก็ได้เตรียมส่วนผสมนะคะ2เซตนะคะ ก็คือตัวนี้ก็คือผงฟอง ซึ่งตอนนี้พักไว้ประมาณ 25 นาทีแล้ว แล้วก็ละลายจนหมดแล้วนะคะ อยากจะบอกว่าลื่นมากตัวนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่2ที่เราผสมไว้นะคะ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะนำส่วนผสมทั้ง2อย่างมาผสมเข้ากันได้เลยนะคะ เรามาผสมไปพร้อมๆกันเลยจ้ะ เริ่มเอาส่วนผสมที่เราผสมแยกนะคะ มาผสมเข้าด้วยกัน แล้วก็พยายามแตกตัวมันให้ออก ให้มันผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แต่มันก็ค่อยๆละลายอยู่นะคะ จากน้ำสีใสๆมันก็เปลี่ยนออกมาเป็นสีแบบ ออกเหลืองๆเหมือนน้ำยาล้างจานตามท้องตลาดเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาดูว่า เราจะลองพยายามคนให้มันแตกๆเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย มันจะช่วยได้ไหม เห็นไหมคะ จากน้ำใสๆ มันก็เริ่มกลายเป็นสีเหลืองออกสีเหลืองๆเหมือนน้ำยาล้างจานตามท้องตลาดเลย แล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันจะเริ่มหนืด แสดงถึงว่ามันเข้มข้นมากเลยนะคะ กับน้ำประมาณ 6.5 ลิตร แล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆ จนให้แบบกลายเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย เราอย่าท้อนะคะ ถ้ามันรู้สึกว่ามันจะไม่เข้าเนื้อกันนะ เห็นไหมเราคนไปสักพัก มันก็สามารถเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ เป็นเนื้อแบบเนียนสวยเลยนะคะ เห็นไหม ว่าสารเคมีพวกนี้มันจะทำปฏิกิริยาแล้วมันก็จะละลายกันไปเอง เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราจะต้องใช้สารเคมีในชีวิตประจำวันเนาะ แต่เราพยายามใช้ให้เซฟที่สุด หยดแค่นิดเดียวก็พอในการที่จะทำความสะอาดถ้วยจานชามเรานะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เราก็ปฏิเสธไม่ได้อีกว่าของที่มาจากออร์แกนิกเนี่ย แพงกว่าสารเคมีอีกนะคะ ของจากออร์แกนิกเนี่ยส่วนมากก็จะแพงกว่า ถึงเราจะใช้สารเคมีเราก็รักโลกได้เหมือนกันนะ เราไม่ต้องใช้เยอะ เน้นทำความสะอาด แค่ให้มันรู้สึกไม่เหลือสิ่งสกปรกตกค้าง เมื่อเราผสมกันจนรู้สึกว่าเนื้อมันแตกตัวเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็ทิ้งไว้สักพักไปเตรียมภาชนะนะคะ มาใส่ให้ฟองมันได้แบบหายไปสักนิดนึงเพื่อที่จะ เทใส่ภาชนะที่เราบรรจุไว้นะคะ เอาไว้ใช้ในครัวเรือนต่อไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เราปล่อยทิ้งไว้สักพักนะคะ เราก็หาภาชนะมาเตรียมใส่นะคะ อย่าลืมล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ สีใช้ได้กลิ่นใช้ได้ แล้วก็เมื่อกี้ ที่มันติดภาชนะเราก็เอาไปแอบล้างถ้วยแล้วนะคะ ปรากฏว่าใช้ดีนะคะ เสียงดังเอี๊ยดเลยนะคะ แสดงถึงว่า มันสะอาด เราไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ใช้นิดเดียวพอ ของเราก็เอาไปลองใช้เมื่อกี้เราต้วยไปนิดเดียวเองเนี่ยต้วยไปสักเนี่ยนิดเดียว ก็ใช้ล้างได้ตั้งเยอะนะเมื่อกี้เนี่ย ว้าว ปรากฏว่า เต็มบื้อบื้อบื้อ แล้วเราก็กรอกใส่ภาชนะเรียบร้อยเลยนะคะ เนี่ยพอตอนจะใช้เราก็ค่อยกรอกใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็ปั๊มแค่ปั๊มสองปั๊มแค่นั้นเอง ในการที่จะล้างภาชนะถ้วยชามของเราก็สะอาดเอี่ยมอ่องแล้วค่ะ เก็บไว้ใช้ได้นานเป็นปีๆเลยนะคะ ก็อันนี้ก็ตั้งใจว่ากรอกไว้ให้เพื่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนมาเยี่ยมก็จะให้เพื่อนไปสักขวดสองขวด อันนี้ก็จะเก็บไว้ใช้เองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับแม่บ้านสายสตรองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ